สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ Happy Valentine Day ครับ วันนี้ วันวาเลนไทน์ครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขมากๆครับ วันนี้มีโอกาสมาเที่ยวบางแคครับ มาชมบรรยากาศ วันวาเลนไทน์ตลาดบางแคเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ บรรยากาศ เช้าๆครับวันนี้ เวลาประมาณ 10 โมงครับ ไปเดินชมว่าเป็นไงครับบรรยากาศครับ ตึกสูงๆสวยๆครับ มีตึกคอนโดขึ้นเยอะ หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปครับ แต่วิถีชีวิตก็ยังเหมือนเดิมครับ พาไปชมคลองบางแคครับ คลองน้ำใสสะอาด หรือว่าจะไปนั่งเรือดีครับ บรรยากาศวันความรักครับ ตรงนี้จะมี ให้มุมมองรถไฟฟ้าวิ่งครับ รถไฟฟ้า MRT วิ่งผ่านครับ เป็นจุดที่มันถ่ายวิดีโอสวยมากครับ จะเห็นรถวิ่งมาครับ หรือเดิน ตรงไปครับ ไปขึ้นเรือ นั่งเรือเลย ชมคลองบางแค บรรยากาศสบายๆครับ วันแห่งความรัก คลองน้ำใสสะอาด เดินชมไปเรื่อยครับพาวันนี้พาชมตลาดบางแคครับ ทุกมุมครับ มุมนี้ก็สวยครับมาถ่ายกับคอนโด สวยงามมากครับ อากาศค่อนข้างหนาวครับเช้าวันนี้อากาศหนาว ใส่เสื้อกันหนาว นั่งรถเมล์ก็แอร์เย็นก็ใส่เสื้อกันหนาวครับ นี่คือท่าเรือครับ ท่าเรือเล็กๆสำหรับเรือยาว เรือโดยสารครับมาแล้วครับ ไปนั่งเรือชมกันไหมครับ นั่งเรือชมคลองไหม ค่าโดยสารก็ไม่แพงครับ มุมสูงครับอีกมุม สูง รถก็ไม่ติดครับรถบางตาไม่ติดครับ วิ่งสะดวก สบายสบายครับ นั่งรถไฟฟ้าสบาย รถเมล์ก็ เยอะ รถสองแถวก็มีให้บริการครับ ครับบรรยากาศตลาด บางแคครับ ไปหาเลือกซื้อดอกกุหลาบดีไหมครับ ดอกกุหลาบก็ราคาไม่แพงครับ 10 บาท 20 บาทก็มี สติกเกอร์ก็มี 10 บาทก็เองครับ ของถูกๆผลไม้ผักสด หรือว่าจะมา เลือกซื้อแอปเปิลครับ แอปเปิลชมพู่ส้มอะไรก็มีครับเยอะแยะนะครับผลไม้ ราคาไม่แพงครับ เลือกชมครับ ตลาดบางแค อีกมุมหนึ่งครับ สวยงามครับ ดอกไม้ดอกกุหลาบ ราคาไม่แพงครับ 10 บาท 20 บาทก็มี หรือว่า รับเป็นช่อดีครับ เดินต่อไปครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกคลองบางแคอีกส่วนหนึ่งครับ เดินตรงไปก็จะเป็นวัดนิมมารดี หรือวัดบางแคเก่าครับ หรือเลือกจะมาให้อาหารปลาครับอาหารปลา ทำบุญครับหน้าวัด บรรยากาศของครับ ใครชอบบรรยากาศเก่าๆก็ไปชมได้ครับที่บางแค แวะให้อาหารปลาดีไหมครับ หรือว่าจะเลือกมุมถ่ายรูปดีครับ มุมถ่ายรูปวิว มุมสวย มันสวยมากครับ บรรยากาศ เป็นตึกสวยงาม สะอาด ของสะอาด มาเที่ยวตลาดบางแคครับวันนี้ มาชมบรรยากาศบางแค มาเที่ยวบางแค ตรงนี้ก็เป็นจุด รอเรือครับ นั่ง รอเรือที่จะโดยสาร ชมคลองบางแค เดินชมตลาดบางแคต่อครับ มีของขายเยอะเลยครับ มีสินค้าหลากหลายขายริมทางครับ สวยไหมครับ รับกี่ดอกดีครับ 10 บาท 5 บาทก็มีครับ หรือเป็นสติกเกอร์ครับ สวยงามครับ เดินชมต่อครับ ได้แล้วครับ ดูอีกร้านครับ มีอีกเยอะไหม สวยงามมากเลยครับ Happy Valentine Day ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม